สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายก็จะชวนทุกคนมาปรุงดินนะคะ วันนี้ความพิเศษของเราคือเราจะชวนทุกคนมาปรุงดินถุงค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นดินถุงที่ต่ายได้ซื้อมานะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำการปรุงเลย พอจะนำไปใช้เนี่ยเราก็ต้องเอามาปรุงก่อนค่ะทุกคน ก็ซื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาก็มีความซีดนะคะนะยังกองอยู่อีกสองถุงที่ยังไม่ได้ปรุงนะคะ สีเขาก็ซีดหน่อยเนาะ เพราะว่าซื้อมาก็ได้สักพักใหญ่แล้วค่ะ แต่ยังไม่ทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำการปรุงนะคะ วันนี้ก็เลย ได้มาพาเพื่อนๆทำการปรุงดินถุงนะคะ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเราอย่าเพิ่งนำดินถุงไปใช้นะคะ ทุกคน เราต้องปรุงก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวต่ายขยายภาพให้เห็นชัดๆนะคะ เราต้องเอามาปรุงก่อนนะคะ เพราะว่าในดินถุงเนี่ยเขายังไม่ได้มีธาตุอาหารที่ครบสมบูรณ์ค่ะ เขาก็ขายมาถุงละสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเอาไปเทลงในกระถางนะคะ ถึงปลูกได้ต้นโตไปเนี่ยก็ไม่สมบูรณ์อยู่ดีนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องมาปรุงดินถุง ซื้อดินถุงมาแล้วต้องปรุงก่อนใช้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ต่ายจะนำมาปรุงดินในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าครบครันมากๆเลย ก็พยายามหาเท่าที่เราจะหาได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆขาดตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ แต่จะชี้ตัวที่สำคัญที่สุดให้นะคะ ตัวที่สำคัญที่สุดที่จะต้องใช้คือนี่เลยค่ะ ขี้วัวหรือว่าปุ๋ยคอกนั่นเอง จะเป็นมูลวัวมูลควายหรือว่าขี้หมูขี้ไก่ก็ได้นะคะ นอกจากดินถุงแล้วนะ ตัวที่สำคัญที่สุดคือขี้วัวนะคะ แล้วตัวต่อมานะคะ ถ้าเพื่อนๆหาได้นะคะ ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ก็คือนี่เลยเปลือกไข่นะคะ ตะกร้าเอียงล้มเลย เปลือกไข่ค่ะทุกคน ตัวต่อมาค่ะ ก็เป็นนี่เลย เปลือกกล้วยค่ะ เปลือกกล้วยสุกแล้วก็ตากแห้งแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นกาบมะพร้าวสับค่ะ ตัวนี้เป็นเศษผักสดนะคะ เหลือๆจากในครัวนะคะนี่ค่ะ พวกเศษผักสดต่างๆที่เราไม่ได้ใช้ทำกับข้าวแล้วเราก็เอามาปรุงดินด้วย ตัวนี้ก็เป็นใบไม้แห้งนะคะ ใบไหนที่ใหญ่เกินไปเราก็ต้องฉีกด้วยค่ะ เอาละค่ะทุกคน วัสดุอุปกรณ์ก็ง่ายเท่านี้เลยนะคะ เมื่อเราคลุกผสมกันแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็ควรที่จะมีจุลินทรีย์ติดสวนไว้หน่อยนะ จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า อี เอ็ม ก็ได้ หรือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เอามาใช้ในการปรุงดินได้เลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลย แต่ก็ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ ถุงมือเก่านะคะ ก็เลยเปื้อนดินหน่อย ก่อนหน้านี้ก็คือเพิ่งเพิ่งไปคลุกดินมานะคะ ก็เลยเปื้อนนิดนึง เอาละค่ะ เรามาเริ่มปรุงดินกันนะคะ พอดีว่าตะกร้าไข่เนี่ยมันเอียงล้มแล้ว ก็เลย จะขอจัดการกับตะกร้าไข่ก่อนแล้วกันค่ะ ตัวนี้เทเลยนะคะ กาบมะพร้าวสับเทไปเลย แล้วเราก็ พยายามขยำขยำบี้บี้ไข่นะคะ นี่ ไข่เนี่ยมีมากใช้มากได้เลยนะ เปลือกไข่เอามาใช้ในการปรุงดินได้เลย เอาละค่ะ ต่อมาต่ายก็จะเจาะดินถุงเลยนะคะ ตัวที่เป็นนางเอกของเราในคลิปนี้ เพราะเราจะปรุงดินถุงค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเขามีธาตุอาหารไม่ครบยังไงดูเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เขาก็มีเท่านี้ น่าจะมีส่วนผสมของดินแกลบดำนะคะ แต่ว่ามีความร่วนดีนะคะ ดินเขามีความร่วนดีเลยล่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ดินแกลบดำนะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกขุยมะพร้าวเล็กๆปนอยู่บ้าง แต่ต่ายก็ไม่มั่นใจว่ามีขี้วัวหรือว่าปุ๋ยคอกอยู่ในนี้หรือเปล่า เห็นไหมคะว่าเนี่ยเราจะเอาดินแบบเนี้ยอยู่ดีๆไปปลูกเลยนะคะ ไม่มีธาตุอาหารเลยนะคะ เราก็ไม่ควรเนาะ เรียบร้อยนะคะ เทดินออกมาแล้ว อ่า เราก็ผสมอย่างอื่นเข้าไปเลยค่ะ เศษผักพืชสดต่างๆที่เหลือๆจากในครัวใส่ไปเลยค่ะ ขี้วัวนะคะสำคัญที่สุด ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ เปลือกกล้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มช่องว่างให้กับดินค่ะ แล้วเขาก็มีวิตามิน มีธาตุอาหารด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ได้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดชิ้นใหญ่ๆเราก็ฉีกๆเขาหน่อยนะ อันนี้ต่ายผึ่งแดดผึ่งลมจนแห้งมาแล้วนะคะทุกคน เนี่ยพอแห้งแบบเนี้ยขยำง่ายเลย นี่ตากแดดเลย เปลือกกล้วยสุก เนี่ยค่ะ พอเราตากแดด ได้ที่เนี่ยขยำได้เลยค่ะ คราวนี้ล่ะค่ะ รับรองว่าดินของเพื่อนๆนะคะ หลังจากปรุงแล้วเนี่ย โอ้โห สมบูรณ์แน่นอน ปลูกพืชปลูกผักงามเลยค่ะ แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลต่อด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ดินเป็นปัจจัยหลักอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าการปรุงดินเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะทำให้พืชได้รับธาตุอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ ปลูกอะไรก็งาม ปลูกผักสวนครัวก็งาม ปลูกไม้ประดับก็งามค่ะ แล้วการที่เราใส่ปุ๋ยคอกลงไปในขั้นตอนของการปรุงดินเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าตอนปลูกเนี่ยเราจะไม่ใส่ปุ๋ยคอกแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะคะทุกคน เราก็ยังต้องเติมปุ๋ยคอกอยู่นะคะ เอาละค่ะ ตัวต่อมาก็คือใบไม้แห้งค่ะ นี่เลย ใบไม้แห้งนะ ถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยเราต้องฉีกด้วยนะคะ ใบไม้แห้งเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวแต่จะให้ดูใกล้ๆ พยายามเลือกใบที่มีเชื้อราค่ะทุกคน ราขาวๆติดมาแบบนี้นะคะ นี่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  ที่มีราขาวๆติดมาด้วยนะคะ แบบนี้คือเป็นราดีต่อพืชค่ะ เลือกใบที่เขาทับถมกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ดีเหมือนกันนะคะ บริเวณไหนที่มีความชื้นไปเก็บใบไม้มาตรงนั้นนะคะ เอามาปรุงดินค่ะ เนี่ยใบไม้พวกนี้แห้งๆแต่ก็เอามาฉีกอย่างนี้ ใบไม้ตรงไหนที่มีความชื้นเอามาเลยนะคะ ที่ต่ายเห็นเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นใบไผ่ค่ะ เพราะว่าใบไผ่เขามีการทับถมกัน เขาก็จะมีความชื้นแล้วก็มีเชื้อราที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เป็นราขาวนะ ราขาวที่อยู่ตามใบไผ่นั้นเป็นราดีค่ะ อ่า พอพืชพอพูดถึงใบไผ่เดี๋ยวต่ายก็จะ พาทำคลิปนะคะ ปรุงดิน โดยใช้ดินจาก บริเวณรอบๆต้นไผ่เอามาปรุงเนี่ยดีเลยนะคะทุกคน การเติมใบไม้ลงไปเนี่ยมีส่วนประโยชน์ เอ่อ มีส่วนช่วยนะคะ ให้กับดินที่เราปรุงมากๆเลย มีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าจะทำให้ดินของเราไม่หนักค่ะ ไม่หนักแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไป มีช่องว่างให้อากาศเขาได้ระบาย น้ำไหลดีด้วยนะคะ เราต้องแทรกใบไม้เข้าไปด้วยนะ เอาละค่ะ เมื่อใส่ วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า เอ๊ะ ใบไม้แห้งน้อยไปเปล่า เราก็เติมได้ค่ะ อยากเติมส่วนไหนก็เติมเพิ่มไปอีกหน่อยได้เลยนะคะ อ่าแต่ต่ายมองว่าเท่านี้โอเคแล้วนะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ใบไม้แห้งเขาก็แทรกซึมอยู่ เวลาเราตักดินไปใช้เนาะ ก็จะติดใบไม้แห้งไปด้วย เขาก็จะทำให้ดินไม่แน่นไม่แข็ง ไม่หนักจนเกินไป มีกาบมะพร้าวสับ มีเปลือกกล้วยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่ายจะปรุงดินก่อนใช้บ่อยเลยนะคะ แทบจะทุกครั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะเห็นคลิปต่ายพาปรุงดินบ่อยหน่อยนะคะทุกคน อ่าค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ รดราดด้วยจุลินทรีย์ค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยย่อยสลายแล้วก็เข้ากันได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้จุลินทรีย์มาทำหน้าที่ย่อยสลายทุกอย่างนะคะ เมื่อสักครู่นี้ปุ๋ยคอกที่ต่ายใช้เนี่ยเป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักนะ ปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักเอามาปรุงดินได้เลยนะคะ หรือใครที่มีปุ๋ยคอกหมักแล้วก็เอาแบบหมักแล้วมาใช้ก็ได้ค่ะ เอาละค่ะทุกคน ต่ายก็ได้เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผสม อี เอ็ม ลงไปนะคะ จะใช้เป็น อี เอ็ม ก็ได้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ หรือว่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตามที่ต่ายบอกไปก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็เอามาราดรดดินของเราได้เลยนะคะ ดินที่เราทำการปรุงไว้ นี่ค่ะ เรารดไม่หมดหรอกค่ะ น้ำที่อยู่ในบัวรดน้ำเนี่ยก็ยังเหลือนะคะ เราก็ไปใช้ราดรดต้นพืชต้นผักก็ได้ เวลารดไปเนี่ยอย่าเพิ่งรดเยอะนะคะ ก็ทีละนิดเนาะ แล้วเราก็ต้องมา เช็คความชื้นกันอีกทีหนึ่งค่ะ ว่าความชื้นเป็นยังไงพอเหมาะพอดีหรือยังนะคะ ถ้าความชื้นมากไปนะ จุลินทรีย์ก็ทำงานได้ไม่ดี ความชื้นน้อยไป จุลินทรีย์ก็ทำงานได้ไม่ดีค่ะ เราก็เลยต้องมีการเช็คความชื้นนะคะ เช็คความชื้นคือทำอย่างไรก็คือนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังจากที่เราเทน้ำลงไปเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ โอ้ นี่ขนาดว่าต่ายยังเทน้ำลงไปไม่เยอะเลยนะคะ ความชื้นมากไปนะคะ ก็คือน้ำมากไปค่ะทุกคน น้ำมากไปแก้อย่างไรง่ายมากนะคะ ดีเลยค่ะที่ ได้เทน้ำลงไปนะคะ น้ำมากไปเราก็ต้องเติมพวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยค่ะ เพิ่มลงไปค่ะ เอาละค่ะ อันดับแรกต่ายจะเพิ่มดินเก่าลงไปสักหน่อยค่ะ นี่เลยเป็นพวกดินเก่านะคะ เอาวัชพืชออก เคาะเคาะเอาวัชพืชออกนะคะ ดินเก่าที่อยู่ในกระถางค่ะ อ่า นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าดินเก่าของต่ายก็ยังมีเศษเปลือกไข่ให้เราเห็นเนาะ นี่เลย อ่า เราก็ลองคลุกเคล้ากันดูว่า เราค่อยๆเติมไปทีละนิดนะคะ ถ้าในกรณีที่แฉะเกินไปแบบนี้นะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ต่ายก็จะเติมปุ๋ยคอกสักหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ อ่า อันนี้ดูจะโอเคขึ้นแล้วนะทุกคน ดูเหมือนว่าจะไม่แฉะเกินไปแล้วค่ะ หลังจากที่เราเติมดินเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ปุ๋ยคอกเพิ่มนิดหน่อยนะคะ วิธีแก้ก็นี่เลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค ความชื้นดูเข้าที่เข้าทางแล้ว เอาละค่ะ เช็คค่ะ ก็คือจับมานะคะ ปั้น แบบนี้นะคะ อ่า โอเค ก้อนไม่แตก แล้วก็ไม่มีน้ำซึมไหลออกมาตามร่องมือค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการปรุงดินนะ นี่ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ต้องหาภาชนะมาปิดคลุมไว้ด้วยนะคะ เพื่อให้ความชื้นของเขาเนี่ยอยู่ได้นานที่สุดนะ เพราะเราต้องหมักไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันก่อนที่จะนำมาใช้ค่ะ แต่ก็จะเอาพลาสติก แผ่นพลาสติกนะคะ อ่ะ ปิดคลุมไว้ ประมาณนี้ อ่า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราหมักดินครบเวลาเนี่ย เดี๋ยวต่ายจะมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามต่ายไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆมาปรุงดินกันอีกแล้วเนาะดินที่ต่ายได้ปรุงไว้ในกระมังนะคะต่ายใช้หมดแล้วในกระมังสีชมพูใบนี้ล่ะค่ะ ใช้หมดแล้วนะคะ รวดเร็วมากนะคะ เอาไปปลูกมะเขือเทศ แล้วก็เอาไปเติมในกระถางนะคะ ที่เขาดินลดๆนะคะ ก็แป๊บเดียวค่ะ หมดก็เลยอยากจะมาปรุงเพิ่มนะคะ จริงๆก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ปรุงดินเก็บไว้ใช้เลยนะคะ มีเรื่องที่จะต้องได้ใช้ดินตลอดอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ปลูกพืชปลูกผักนะ วันนี้ต่ายจะมาปรุงดินนะคะ โดยการเปลี่ยนดินเก่านี่เลย ดินเก่าต่ายอยู่ในกระถางใบเก่าแบบนี้นะคะ ซึ่งทั้งสองกระถางใบเก่านี้ต่ายเคยปลูกโหระพามาก่อนค่ะทุกคน โหระพาเนี่ยชุดนั้นที่ปลูกเนี่ยก็อยู่กับเราได้นานมากๆนะคะ ให้เราได้เก็บกินนานมาก นี่คือซากเก่าๆของเขานะคะ ก็จะดึงออกนี่ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะว่าดินเนี่ยเก่ามากๆเลยนะคะ อันนี้มี พวกวัชพืชเกิดขึ้น แล้วดินพวกนี้เราเอาไปเทผสมกันคลุกๆกันแล้วก็ไปปลูกไม่ได้นะ มันไม่มีธาตุอาหารแล้วนะคะ เราก็ต้องเอามาปรุงใหม่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่ต่ายใช้ในวันนี้เนาะ วัตถุเอ่อขออภัยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็เป็นของที่เราหาได้ง่ายๆนะคะ เริ่มต้นเลยนะ ต่ายจะเน้นเลยนะคะ คือเวลาที่ทำกับข้าวมีเศษผักเศษอาหารเหลือๆจะไม่ทิ้ง วันนี้มีเยอะเลยค่ะ มีสองส่วนด้วยกันนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆจะต้องมีในการปรุงดินทุกครั้งก็คือขี้วัวนะคะ ทุกคนปุ๋ยคอกนั่นเอง จะเป็นขี้วัวขี้ควายก็ได้ ขี้หมูหรือขี้ไก่ก็ได้นะคะ เป็นปุ๋ยคอกนะ อะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้กาบมะพร้าวสับค่ะ ตัวนี้แกลบนะคะ แกลบเก่านะทุกคนให้ดูก่อนนะคะ แกลบเก่าค่ะ ต้องเก่าแล้ว ต้องเก่าแล้วนะทุกคน ควรจะทำการเปลี่ยนแกลบดิบให้เป็นแกลบเก่าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตัวนี้เปลือกไข่ค่ะ นี่ค่ะ เปลือกไข่นะ แล้วก็ดินเก่านะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า เอ๊ะ ปุ๋ยคอกน้อยไปหรือเปล่า ใช้แค่หนึ่งส่วนเองเหรอ ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ แต่มองว่าเดี๋ยวพวกเศษผักเศษอาหารเหล่านี้เดี๋ยวเขาก็ย่อยเป็นปุ๋ยนะคะ ก็เลยใช้แค่หนึ่งส่วน แต่เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าตอนที่ปรุงคลุกเคล้าไปแล้วเนี่ย สัดส่วนของปุ๋ยคอกน้อยเกินไปหรือเปล่า ถ้าน้อยเกินไปเดี๋ยวต่ายขออนุญาตเติมนะคะ เอาล่ะ เททุกอย่างลงไปเลยนะคะทุกคน เททุกอย่าง อุ้ยตายแล้ว จิ้งจกตกใจหมดเลยนะคะ ขออภัยนะคะ เปลือกไข่เทไปเลย วันนี้เรามีเศษผักเศษเปลือกผลไม้ค่อนข้างเยอะนะคะ มีสองส่วนเลย ต่ายเนี่ยแปลกนะคะ ไส้เดือนไม่กลัวนะ แต่กลัวจิ้งจก <laughs> เอาละเปลือกไข่บี้บี้นะคะ บี้บี้เขาเลย เมื่อสักครู่ก็ลืมบี้ในถุงก่อนนะคะ เปลือกผักนะคะ ไหนใหญ่ๆก็ฉีกเขาด้วย เดี๋ยวเราคลุกพวกอินทรีย์วัตถุให้เข้ากันก่อนนะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะใส่ดินเก่า ลงมาปรุงด้วยเลยนะคะ เทไปเลยนะคะ ชึบ ขอใช้ตัวช่วย ไม่ลง ไม่ลงเท่าไหร่นะคะ ทุกคนดินค่อนข้างแข็งนะเนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมเลยอ่ะ เดี๋ยวต่าย ขุดก่อนนะคะ อ่า ลงมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่หมดนะคะ ต้องขุดต่อ อ่า รอบนี้โอเคนะคะ จะใส่ไปทั้งสองเลยนะคะ ทุกคนดินเก่าทั้งสอง กระถางเลย ขุดเขาก่อน เดี๋ยวออกยากอีก อันนี้แห้งเลย อ่า ออกหมดแล้วนะคะ อ่า ดินลงไปหมดแล้ว คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ เอาดินเก่ามาผสมกันกับอินทรีย์วัตถุนะคะ เป็นการปรุงดินค่ะ มี <laughs> อึ่งอ่างนะคะ อยู่ในดินด้วย เอาออก ค่อยๆคลุกเคล้าไปนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ ไม่ยากนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แป๊บเดียว ได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะทุกคน เราก็จะเอาพวกจุลินทรีย์ที่เรามีเนี่ย มาผสมกับน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ราดรด แล้วก็จะหมักดินในตะในกระมังนี้ไว้เหมือนเดิมค่ะ เอาละค่ะทุกคน หลังจากที่เราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้จุลินทรีย์หรือว่าน้ำหมักต่างๆที่เรามีนะคะ มาผสมกันกับน้ำเปล่าเนาะ แต่เตรียมน้ำเปล่าลงในบัวรดน้ำแล้วนะคะ วันนี้จะใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ จริงๆเนี่ยดินที่เราปรุงในกระมังเนี่ยนะคะ เราจะใช้จุลินทรีย์อะไรก็ได้นะคะ จะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี เอ็ม หรือของที่เพื่อนๆมีอย่างเช่นน้ำหมักจากเศษผักเศษเปลือกผลไม้ได้เลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เอามาใช้ตามที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ วันนี้ต่ายก็จะใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนาะ เทลงไปเลย อ่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็มาราดรสได้เลยนะคะ ราดรสเสร็จคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ปิดไว้เลยนะคะ ปิดหมักไว้เลย ห้าถึงเจ็ดวันนะคะ อ่า นี่ค่ะ หมักไว้ค่ะทุกคน หาพลาสติกหาอะไรมาคลุมนะคะ เท่านี้นะคะ รู้สึกว่าแฉะไปหน่อยนะคะทุกคน แฉะไปนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่อยากจะให้แฉะแบบนี้ก็สามารถหาอินทรีย์วัตถุนะคะ มาเพิ่มเติมลงไปได้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ หรือว่าดินเก่าเอามาเพิ่มได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ใครที่ปลูกผักกินเองนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าอยากจะให้ปรุงดินเก็บไว้ใช้เลยนะคะ ดินเก่าๆอย่าทิ้ง เปลี่ยนเอามาเป็นดินใหม่ที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ